เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอฮักเจ้ารักเธอ
ฉันรักเธอรักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
รายการเมืองไทยดีๆของเราในวันนี้พาทุกท่านมาที่จังหวัดกำแพงเพชรครับซึ่งจังหวัดกำแพงเพชรถือว่าเป็นเมืองเก่าที่นับว่ามีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และมีความเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่สมัยทวารวดีเป็นเมืองตั้งของเมืองโบราณหลายแห่งครับไม่ว่าจะเป็นเมืองชากังราวนครชุมไตรตึงและเทพนคร วันนี้รายการเมืองไทยดีๆจะพามาเยือนอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร แต่เป็นการเยือนแบบวิถีใหม่ New Normal จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้ในรายการเมืองไทยดีดี ครับคุณผู้ชมครับและในวันนี้รายการเมืองไทยดีๆของเรานะครับก็จะมีผู้ที่พาเราเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนั่นคือท่านหัวหน้าเองนะครับหัวหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้วันนี้ได้รับเกียรติอย่างมากกับรายการเมืองไทยดีๆนะฮะที่หัวหน้าเนี่ยจะพาเรามาเที่ยวที่อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรครับต้องบอกว่าการเที่ยวในวันนี้เป็นการเที่ยวแบบ
ครับ
New Normal เพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยเขาได้รู้ด้วยนะครับว่าณปัจจุบันเองเนี่ยอุทยานได้มีการเตรียมพร้อมกับมาตรการต่างๆอย่างไรหัวหน้าครับณตอนนี้เองเนี่ยเราเปิดรับนักท่องเที่ยวโดยตลอดเวลาเลยใช่ไหมครับ
ครับอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนะครับเปิดทำการทุกวันนะครับ
ครับ
ตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการและวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับ
ครับ อ่า ครับผมมาท่องเที่ยวกันได้นะครับเชื่อเหลือเกินครับว่ามาที่นี่แล้วเนี่ยนอกจากจะได้มาพักผ่อนหย่อนใจท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติยังได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ ไปในตัวด้วย
ครับผมที่อุทยานประวัติศาสตร์แห่งนี้เนี่ยนะครับนอกจากจะอยู่ในพื้นที่ที่
ครับ
เป็นเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่ระกาแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ยังเป็นที่ตั้งของโบราณสถานที่มีคุณค่ามีความสำคัญและมีอายุเก่าแก่นะครับตั้งแต่
ครับ
หกร้อยถึงสี่ร้อยปีมาแล้วครับผม
ครับผมอย่างที่หัวหน้าบอกเมื่อสักครู่นี้เราเปิดตลอดเวลาไม่เว้นวันหยุด
ครับ ครับ
มาท่องเที่ยวกันได้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
เรามีมาตรการต่างๆที่เข้ามารองรับ ตั้งแต่ช่วงแรกเลยที่เข้ามาหน้าประตูเลยเมื่อสักครู่นี้อย่างที่ทีมงานเราเข้ามาเนี่ยนะฮะก็จะมีการสแกนใช่ไหมครับมี
ครับ ครับ
ป้อมยามเนี่ยเขาก็จะมาสแกนมีมาตรการด้านหน้ามีอะไรอย่างไรบ้างครับ
โอเคครับอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรเนี่ยนะครับมีพื้นที่ที่มีรั้วรอบขอบชิดแล้วก็เปิดให้บริการโดยเก็บค่าธรรมเนียมเนี่ยอยู่สองบริเวณด้วยกันหนึ่งคือพื้นที่ภายในกำแพงเมืองนะครับเช่นวัดพระแก้ววัดพระธาตุเหล่านี้นะครับสองคือพื้นที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
พื้นที่ที่เรายืนอยู่เนี่ยเรียกว่าอรัญญิก
อืม
คำว่าอรัญญิกเนี่ยว่าแปลว่าป่านะครับปรากฏขึ้นครั้งแรกเนี่ยในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช
ครับ
ที่กล่าวถึงพื้นที่ของวัดวาอารามต่างๆที่อยู่นอกเมืองโบราณสุโขทัยและในเวลาต่อมานะครับนักวิชาการเนี่ยจึงได้เอาคำว่าอรัญญิกเนี่ยมาใช้เรียกกลุ่มโบราณสถานที่เป็นวัดวาอารามต่างๆที่ตั้งอยู่นอกเมือง
ครับ
นะครับเมืองอื่นๆที่อยู่ในวัฒนธรรมสุโขทัยอันได้แก่เมืองกำแพงเพชรและเมืองศรีสัชนาลัยครับผม
ครับ
แล้วก็บริเวณนี้ก็เรียกกันได้ว่าเป็นวัดป่านะครับ นะครับแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักของอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรอีกแห่งหนึ่งนะครับ
อืมครับผม
ทั้งที่พื้นที่ภายในกำแพงเมืองและในเขตอรัญญิกเนี่ยนะครับก่อนที่นักท่องเที่ยวจะเข้ามาเนี่ยจะพบกับป้อมจำหน่ายบัตร
ครับ อ่า
ที่ป้อมจำหน่ายบัตรเนี่ยจะมีพนักงานจำหน่ายบัตรแล้วก็ยามรักษาการนะครับเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
เมื่อจะเข้ามาเนี่ยนะครับกรณีถ้าท่านเข้ามาในอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรเนี่ยสิ่งแรกที่ท่านพบก็คือ ยามนะครับหรือเจ้าที่พนักงานรักษาความปลอดภัยเนี่ยจะขออนุญาตสแกนอุณหภูมิของท่าน
ครับ วัดอุณหภูมิก่อน
ใช่ถ้าอุณหภูมิของท่านสูงเนี่ยเราจะของดให้บริการนะครับ
ครับ
แต่ถ้าอุณหภูมิของท่านนะครับผ่านตามเกณฑ์ที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดนะครับเราก็จะติดสติ๊กเกอร์สีเขียวให้
ครับ
นะครับเมื่อติดสติ๊กเกอร์สีเขียวให้แล้วเนี่ยท่านจะต้องเอ่อซื้อบัตรเข้าชมโบราณสถานนะครับบัตรค่าธรรมเนียมเข้าชมโบราณสถานเนาะ
อืม ครับ
ระหว่างตัวท่านกับพนักงานจำหน่ายบัตรเนี่ยนะครับจะมีฉากพลาสติกกั้นอยู่
อืม
นะครับซึ่งเราติดเพิ่มเติมในช่วงโควิดนี้เอง
ครับ ครับผม
เพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อในการแพร่เชื้อระหว่างผู้ใช้บริการและผู้ให้บริการครับผม
ครับ ก็คือป้องกันทั้งนักท่องเที่ยวเองแล้วก็พนักงานของเราเองด้วยนะครับเป็นการป้องกันเป็นมาตรการที่เราวางไว้
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับและในส่วนของเจ้าหน้าที่อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยจะถูก
ครับผม
ถูก สั่งให้ปฏิบัติงานอย่างมีวินัยนะครับวินัยอันดับที่หนึ่งคือรักษาตนเองก็คือทุกคนต้องใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย
ครับผม อ่า ครับ ตลอดเวลา
ตลอดเวลาที่ปฏิบัติงานนะครับ
อืม ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีหน้าที่ใกล้ชิด ในการให้บริการนักท่องเที่ยวอาทิเช่นพนักงานจำหน่ายบัตร
ครับ อืม
พนักงานรักษาความปลอดภัย
ครับ
วิทยากรนะครับรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ท่านอื่นๆด้วยนะครับต้องใส่หน้ากากตลอดเวลานะครับแล้วก็ในการร่วมงานในปฏิบัติงานกันเนี่ยจะต้องพยายามเว้นระยะห่างนะครับประมาณอย่างน้อยหนึ่งเมตร
ครับ ครับผม ครับ
นะครับแล้วงดการสัมผัส
อืม
นะครับการเล่นหัวโอบกอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับรวมไปถึงเรื่องของการรักษาความสะอาดนะครับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานที่นี่นะครับจะจะมีจุดให้บริการนะครับในการ
ครับ ครับ
ทำความสะอาดมือไม้ต่างๆตลอดเวลานะครับ
ครับผม ก็คือทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยเขาก็มีมาตรการที่ควบคุมของเขาเองเนี่ยอย่างเข้มงวดเพราะฉะนั้นเองนักท่องเที่ยวนะครับที่เข้ามาท่องเที่ยวภายในนี้นะฮะก็ต้องดูแลตัวเองใส่หน้ากากอย่างตลอดเวลาอ่ะพอมาถึงที่นี่อันดับแรกแล้ว
ใช่ครับ
อยากจะเรียนรู้ข้อมูลอยากจะรู้ว่าต้องไปท่องเที่ยวที่ไหนบ้าง ก็จะมีทางนี้อยู่คือศูนย์บริการข้อมูลอยู่
ใช่ครับ
เดี๋ยวพาไปดูกันครับว่าในศูนย์บริการข้อมูลแห่งนี้จะมีบริการอย่างไรบ้าง และบริการแบบ New Normal นั้นเป็นอย่างไรติดตามไปกันต่อเลยครับ ครับผมหัวหน้าครับ อันนี้ก็คือเป็นศูนย์บริการข้อมูลที่แอบอันดับแรกเลยเห็น อันนี้คืออะไรฮะ
ครับก่อนที่ท่านจะเข้าไปในศูนย์บริการข้อมูลนักท่องเที่ยวนะครับแน่นอนท่านถูกสแกนอุณหภูมิมาหนึ่งรอบแล้ว
ครับ จากข้างหน้า
ใช่แต่ว่าเพื่อความมั่นใจในความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุค
ครับ ครับ
New Normal เนี่ยนะครับความปลอดภัยในสุขภาพมาสำคัญอันดับหนึ่งนะครับ
ครับผม อ่าครับ
ก่อนที่ท่านจะเดินเข้ามาในศูนย์บริการท่องเที่ยวเนี่ยท่านจะเห็นแล็กซีนแปะไว้เป็นขั้นๆนะครับ
ครับ
ระยะห่างนี่คือระยะที่ท่านต้องเข้าคิว
อ๋อเข้าคิวเพื่อที่จะไป
นะครับ เพื่อจะเข้าไปในอาคารศูนย์บริการข้อมูลนักท่องเที่ยวนะครับ
อ่าโอเคครับ
ก็จะมีการเว้นระยะให้นะครับประมาณหนึ่งเมตรนะครับ
อ่านี่นะฮะ ผมอยู่ด้านหน้าแล้วหัวหน้านี่นะครับ
อ่าผมก็อยู่ด้านหลังนะครับหนึ่งเมตรนะครับ
ไปตามสเต็ปนี้นะฮะ
ใช่ครับ อ่าเว้นระยะห่างแล้วก่อนจะเข้านะครับทางขวามือจะมีเจลแอลกอฮอล์ให้
ครับ
ให้ล้างมือก่อนเข้าด้วยนะครับ
แล้วก็มีข้อปฏิบัติด้วยแปะไว้อย่างชัดเจนนะครับนี่นะฮะ
มีข้อปฏิบัติครับ ครับผมครับซึ่งข้อปฏิบัติเนี่ยนะครับนอกจากที่ศูนย์บริการข้อมูลแล้วเนี่ยเราก็จะมีป้ายขนาดใหญ่อยู่ที่ด้านหน้า
ด้านหน้าอืม
ครับ ของทางเข้าทุกด้านที่มีป้อมจำหน่ายบัตรนะครับจะมี
ครับ
ข้อพึงปฏิบัติต่างๆในยุคโควิดนะครับเช่นขอให้งดการถ่มเสมหะนะครับขอให้หมั่นล้างมือขอให้เว้นระยะห่างอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับในส่วนของศูนย์บริการข้อมูลนักท่องเที่ยวเนี่ยเนื่องจากเป็นอาคารปิดที่เป็นเครื่องปรับที่เป็นอาคารติดเครื่องปรับอากาศ
ครับ อ่า ครับผม ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีการขอ จำกัดจำนวนผู้เข้าใช้นะครับรอบละห้าท่าน
ครับ ห้าท่านที่จะเข้าไปในนี้ได้อ๋อ
ห้าท่านใช่ครับโดยเว้นระยะห่างอย่างนี้นะครับ
ถึงว่าทำไมมีการจัดระยะห่างแบบนี้เพื่อให้เจ้าที่ได้คัดกรองด้วยว่าเข้าไปข้างในเนี่ยได้ทีละห้าท่านนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะตอนนี้นะผมเข้ามาแล้ว แล้วก็ล้างมือแล้วอ่านข้อปฏิบัติครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะจากนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันต่อนะครับ
สามารถเข้าไปได้เลยครับเชิญครับ เมื่อท่านเข้ามาภายในอาคารนะครับจะมีเจ้าหน้าที่ที่เป็นวิทยากรเนี่ยครับ
ครับ
สิ่งแรกที่นักท่องเที่ยวทั่วไปนะครับเข้ามาเนี่ยจะต้องเจอนะครับก็คือการวัดอุณหภูมิอีกหนึ่งรอบ
อ่า นี่นะครับ
นะครับ
ครับ
นะครับ
นี่นะครับก็จะมีเจ้าที่วัดอุณหภูมิปกติผ่านใช่ไหมครับ
ครับอีกหนึ่งรอบ
ผ่านก็เข้าไปดูข้างในกันต่อเลยนะฮะ
นะครับ
อ่า
ทีนี้ภายในศูนย์บริการข้อมูลเนี่ยนะครับมันจะมีสิ่งต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นจอทัชสกรีนหรือโมเดลที่แสดงภูมิประเทศและแผนผังของโบราณสถานในอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร
ครับ
ลองสังเกตอย่างนี้ครับ โมเดลวงกลมเนี่ยนะครับเป็นโมเดลที่แสดงถึงเมืองกำแพงเพชรว่าตั้งอยู่ริมแม่น้ำปิงนะครับมีวัดใหญ่อยู่นอกกำแพงเมือง
ครับ ครับ อืม
แต่ที่พื้นด้านล่างก็จะมี mark ไว้อย่างนี้ครับใช่ครับก็คือ
มีจุด mark อยู่ mark นี่คืออะไรไงฮะ
ตำแหน่งที่นักท่องเที่ยวจะต้องยืนชมนะครับแล้วก็วิทยากรก็จะบรรยายว่าตรงนั้นเป็นอย่างนี้ตรงนี้เป็นอย่างนั้นแต่ว่านักท่องเที่ยวต้องอยู่ระยะห่างกันนี้ครับประมาณเมตรครึ่งนะฮะ
อ๋อก็ ครับ นี่นะครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยหัวหน้าจะอยู่จุดที่
ครับ
mark อยู่แล้วผมก็อยู่ที่ mark อยู่ก็คือจะมีระยะห่าง
ใช่ครับ
ที่เพื่อความปลอดภัยด้วยแล้วทางวิทยากรก็จะคอยบรรยายไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับวิทยากรเองก็จะยืนอยู่ในระยะห่างเช่นเดียวกันนะครับอย่างเช่น
เช่นเดียวกัน
mark ตำแหน่งที่สองอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะพูดถึงที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับก็เป็นเส้นสีฟ้าอันใหญ่เนี่ยเป็นแม่น้ำปิงนะครับสี่เหลี่ยมคางหมูเล็กๆเนี่ยก็คือที่ตั้งของเมืองกำแพงเพชรเป็นผังเมืองรูปสี่เหลี่ยมคางหมูวางตัวริมแม่น้ำปิงแล้วก็ที่เห็นเขียวๆกลมๆใหญ่ๆด้านบนเนี่ยก็เป็นเขตวัดป่าที่เรียกว่าอรัญญิกนะครับซึ่งเราอยู่กันตอนนี้นั่นเอง
ครับ อืม ครับ อ่า นี่ก็คือ จะเป็นให้บริการข้อมูลกับนักท่องเที่ยวนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวยังไงตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ผู้ชมไปดูบรรยากาศนะภายในศูนย์บริการข้อมูลนักท่องเที่ยวนะครับว่าภายในนี้มีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเนี่ยจะให้หัวหน้านะครับเมื่อเราได้ข้อมูลตรงนี้แล้วแบบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
New Normal ทุกอย่างเนาะเราก็จะไปนั่งรถรางที่นี่เขามีรถรางด้วยแต่หัวหน้าบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรียกว่ารถ
ครับ รถไฟฟ้าครับผม
รถไฟฟ้า
ครับเรียกว่ารถไฟฟ้าสำหรับให้บริการนักท่องเที่ยวครับผม
เพราะว่าเพื่อสิ่งแวดล้อมด้วยใช่ไหมครับอ่ะโอเค
ใช่ครับในตอนนี้เนี่ยการท่องเที่ยวในอุทยานประวัติศาสตร์เนี่ยครับหลายๆที่เนี่ย
ครับ
ก็จะใช้พลังงานสะอาดเป็นหลักก็คือใช้พลังงานไฟฟ้าส่วนพลังงาน
อืม ครับ
ที่เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยเราจะพยายามใช้น้อยที่สุดเท่าที่จะใช้ได้
ครับ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรเนี่ยเราใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมมากนะครับเราได้ดำเนินการโครงการก่อสร้างระบบกำจัดขยะปลอดมลพิษนะครับขยะที่เกิดจากกิจกรรมทางการท่องเที่ยวภายในอุทยานเนี่ยจะไม่ถูกนำไปทิ้งขว้างข้างนอก
ครับ อืม ครับ
นะครับเราจะมีเตาเผาขยะที่ผ่านมาตรฐานตามหลักเกณฑ์ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
อ่าครับ
ว่าด้วยการควบคุม มลพิษที่เกิดจากการเผาไหม้นะครับ
ครับผมโอเคครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศภายในนี้กันนะครับแล้วก็เดี๋ยวนั่งรถนำเที่ยวนะครับไปกับหัวหน้ากันครับ ผู้ชมครับและในตอนนี้นะฮะก็เราจะไปเข้าไปเที่ยวด้านในกันนะฮะนี่นะฮะสังเกตนะครับผมกับหัวหน้าเนี่ยก็นั่งกันอยู่คนละจุดกันอันนี้ก็คืออีกหนึ่งมาตรการนะครับที่ทางอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรเนี่ยได้มีวางไว้ด้วยก็คือการเว้นระยะห่างใช่ไหมฮะ
ใช่ครับสำหรับรถไฟฟ้าที่ให้บริการนักท่องเที่ยวและผู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผู้สูงอายุและผู้พิการเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
รถไฟฟ้าเนี่ยโดยปกติจะนั่งได้สิบท่านแต่ตอนนี้ในยุค
ครับ
New Normal ลดเหลือครึ่งหนึ่งคือห้าท่าน
อืม
นะครับในแต่ละเบาะเนี่ยจากเดิมที่เคยนั่งคู่กันสองท่านจะเหลือท่านเดียว
ครับ อ่า
และจะต้องนั่งแบบสลับฟันปลาด้วย
ครับผม
ที่เบาะจะมีสัญลักษณ์กากบาทติดไว้อยู่นะครับถ้าเห็นก็ห้ามนั่งให้นั่งในที่ว่างๆนะครับ
ครับ ครับผม ก็คือต้องเป็นการนั่งเว้นระยะห่างนะครับแล้วก็ทุกครั้งเนี่ยที่ใช้บริการรถไฟฟ้านำเที่ยวเนี่ยนะฮะก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยเช็ดทำความสะอาดหลังจากที่บริการเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วย
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
หัวหน้าครับอันนี้เราบริการฟรีให้กับนักท่องเที่ยวใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับจุดประสงค์หลักของรถไฟฟ้าชนิดนี้เนี่ยคือให้บริการสำหรับ ผู้สูงอายุผู้พิการเด็กและสตรีมีครรภ์พวกนี้นะครับนะแล้วก็
ครับผม
ทุกครั้งนะครับในแต่ละรอบนะครับคือผมจะนำเรียนว่าพนักงานขับรถไฟฟ้าเนี่ยไม่ได้เป็นพนักงานขับรถไฟฟ้าอย่างเดียวนะเขาเป็นวิทยากรหรือเป็นไกด์ด้วยเขาก็จะคอยบรรยายให้นักท่องเที่ยวเหล่านี้ฟัง
ครับ อืม ครับ
เพราะโบราณสถานพวกนี้ถ้าดูเองไม่มีไกด์คอยบรรยายให้เนี่ยบางครั้งอาจจะไม่สนุกหรือไม่เข้าใจไม่ตระหนักถึงคุณค่าความงามและความสำคัญของศิลาแลงหรือของโบราณสถานเหล่านี้ก็เป็นได้นะครับ
ครับ อ่า ครับ เมื่อสักครู่นี้นะระหว่างที่เราพูดคุยกันนะก็มีประชาชนมาวิ่งด้วยคืออย่างที่บอกว่าอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรเนี่ยอยู่ใจกลางเมืองกำแพงเพชรนอกจากจะรองรับเรื่องของนักท่องเที่ยวในแต่ละวันแล้วเนี่ยเราก็บริการให้กับประชาชนในพื้นที่ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ใช่ครับข้อเด่นของอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรเนี่ยนะครับอย่างที่นำเรียนไปว่าอยู่กลางเมืองเนาะแล้วก็เหมือนเป็นปอด
ครับ
ของชาวเมืองกำแพงเพชรนะครับเพราะฉะนั้นนอกจากนักท่องเที่ยวทั่วไปที่มาจากที่อื่นแล้วเนี่ยนะครับทั้งไทยทั้งในไทยและต่างประเทศเนี่ยก็จะมีพี่น้องประชาชนท้องถิ่นชาวกำแพงเพชรเนี่ยครับ
อืม ครับ
เข้ามาใช้บริการในการออกกำลังกายนะครับ
อืม
ในช่วงเช้าและเย็นไม่ว่าจะเป็นการวิ่งการเดินออกกำลังกายหรือแม้แต่การปั่นจักรยานครับผม
ครับ ครับสังเกตได้นะฮะว่าเนี่ยโหบรรยากาศก็คือร่มรื่นมากๆเลยนะครับก็เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวจังหวัดกำแพงเพชรด้วยนะครับแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเพื่อมาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ต่างๆเนี่ยของนักท่องเที่ยวโดยทั่วไปด้วยนะครับเดี๋ยวจุดที่หัวหน้าจะพาเราไปคือเป็นจุดสำคัญอย่างหนึ่งเลยที่ว่า
ใช่ครับ ครับ
ใครมาเนี่ยต้องมาที่นี่นั่นคือที่
ใช่ครับโบราณสถานที่ชื่อว่าวัดช้างรอบครับ
อืม
นะครับเป็นโบราณสถานที่ เรียกว่าได้เป็นแลนด์มาร์คของอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรก็ได้นะครับนักท่องเที่ยวเกือบทั้งหมดที่มาเนี่ยจะต้องมาแวะที่วัดนี้เป็นอันดับแรกนะครับผมเดี๋ยวสักครู่เมื่อไปถึงสถานที่จริงเนี่ยผมจะบรรยายให้ฟังว่ามีความสำคัญอย่างไรนะครับและทำไมทุกคนถึงได้มาที่นี่กัน
ครับ ครับผม อืม โอเคครับ เดี๋ยวเรานั่งไปที่วัดช้างรอบกันครับ เรานั่งรถรางนะครับ หรือรถนำเที่ยวเนี่ยมาถึงจุดโบราณสถานที่สำคัญของอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรหัวหน้าที่นี่เรียกว่าอะไรครับ
ที่นี่คือโบราณสถานวัดช้างรอบครับ
ครับผม
วัดช้างรอบแห่งนี้เนี่ยเป็นวัดที่ตั้งอยู่บนยอดเนินนะครับตอนนี้จริงๆเราอยู่บนยอดเขา
อืม อ๋อ
แต่เป็นภูเขาเตี้ยๆนะครับภูเขาเตี้ยๆแห่งนี้เนี่ยอยู่นอกเมืองโบราณกำแพงเพชรมาทางทิศเหนือ
ครับ ครับ
นะครับเป็นภูเขาเตี้ยๆที่มีความสูงประมาณแปดสิบเมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับ
อืม ครับ
มีชื่อว่าภูเขาลูกรังนะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าพื้นดินในบริเวณนี้เต็มไปด้วยดินลูกรังถูกต้องไหมครับ
อืม อาครับผม
และบนยอดสูงสุดของเขาลูกรังเนี่ยนะครับคือโบราณสถานที่มีความสำคัญและขนาดใหญ่มากคือวัดช้างรอบแห่งนี้นะครับวัดแห่งนี้เปรียบเสมือนแลนด์มาร์คที่นักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมเยือนอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรเนี่ยมักจะมาเที่ยวชมนะครับ
ครับ ครับ
จุดเด่นของวัดช้างรอบนะครับก็คือเจดีย์ประธานนะครับเจดีย์องค์ใหญ่ที่อยู่ด้านหลังของผมเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
เป็นเจดีย์ที่เรียกว่าเจดีย์ทรงกลมหรือทรงลังกาขนาดใหญ่เพียงแต่ว่าด้านบนเนี่ยในส่วนขององค์ระฆังก้านฉัตรปล้องไฉนเนี่ย
อืม ครับ
ขณะนี้ชำรุด เสื่อมสภาพไปหมดแล้ว
อืม
ยังคงเหลือเฉพาะฐานชั้นล่างนะครับแล้วก็ด้านบนที่เป็นลานประทักษิณ
ครับ
ลานประทักษิณคืออะไรนะครับลานประทักษิณก็คือลานที่ท่านสามารถขึ้นบันไดเดินขึ้นไปนะครับ
อืม
แล้วก็เดินเวียนขวา นะครับหันแขนขวาเข้าสู่องค์เจดีย์เนี่ย
ครับ
ที่เรียกว่าเดินทักษิณาวัตรล้อมรอบองค์เจดีย์
อืม
นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลของตัวท่านเองนะครับ
ครับผม
จุดเด่นของวัดช้างรอบเนี่ยนะครับอยู่ที่ประติมากรรมรูปช้างที่อยู่รายรอบฐานเจดีย์ครับ
ครับ อ่า ท่านผู้ชมก็จะเห็นอยู่นะฮะ ชัดเจนเลยนะครับ ก็คือที่รายรอบอยู่ คือเมื่อสักครู่เนี่ยที่ศูนย์บริการข้อมูลเนี่ย เราจะเห็นจำลอง
ครับ ใช่ครับ
ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์หน่อยจะเห็นเป็นรูปช้างนะครับแต่พอมาตรงจริงเนี่ยด้วยระยะเวลาความชำรุดทรุดโทรมเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
จริงๆแล้วนี่คือเป็นช้าง
เป็นช้างครับผมแล้วก็จำลองมาจากที่วัดช้างรอบนี่แหละครับนะครับที่เราไปดูที่ศูนย์เมื่อกี้นะครับ
อ่า ครับ
ประติมากรรมที่วัดช้างรอบเดี๋ยวผมขอเรียนอย่างนี้ว่าเจดีย์องค์นี้นะครับเป็นเจดีย์ที่มีช้างล้อมรอบที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในภาคเหนือตอนล่างของประเทศไทย
ครับ อืม
ฐานและด้านเนี่ยกว้างถึงสามสิบเอ็ดเมตรนะครับ
ครับ
แล้วก็มีความสูงจากพื้นดินไปจนถึงลานประทักษิณเนี่ยเจ็ดเมตรด้วยกัน
ครับ
นี่ยังไม่รวมส่วนด้านบนที่พังทลายไปหมดแล้วนะครับ
ครับผม
แล้วก็ด้วยขนาดที่มีความใหญ่โตถึงเพียงนี้เนี่ยนะครับจึงได้มีประติมากรรมรูปช้างรายรอบฐานเจดีย์เนี่ยถึงหกสิบแปดเชือก
หกสิบแปด เชือก
และช้างทั้งหกสิบแปดเชือกเนี่ยล้วนแต่เป็นช้างทรงเครื่องครับ
โอ้
คำว่าช้างทรงเครื่องคืออะไรช้างทรงเครื่องคือช้างที่มีการประดับ
ครับ
นะครับเครื่องประดับต่างๆเช่นกำไล สร้อยคอนะครับปลอกแขนต่างๆอยู่ที่ตัวช้าง
อืม ครับ
และสำคัญเป็นยิ่งคือลวดลายที่ปรากฏอยู่บนตัวช้างเนี่ยครับเป็นลายปูนปั้นอันสวยงามวิจิตรการตาซึ่งท่านสามารถนำไปกำหนดอายุด้วยการศึกษาเปรียบเทียบรูปแบบทางศิลปกรรมได้กับเทวรูปพระอิศวร
อืม
ที่พบที่ศาลพระอิศวรเมืองกำแพงเพชร
ครับ
เทวรูปองค์นั้นเนี่ยมีจารึกระบุไว้ว่านะครับหล่อขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเจดีย์องค์นี้เนี่ยก็น่าจะสร้างขึ้นในระยะเวลาไล่เลี่ยกันคือประมาณพุทธศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดหรือประมาณห้าร้อยปีที่แล้วในสมัยอยุธยาตอนต้นครับ
ครับผม ครับ โอ้โห นี่ครับ ถือว่าเป็นโบราณสถานสำคัญเลยนะฮะ ของอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ตอนนี้เนี่ยหัวหน้าพาเรามาดูเราอยู่ในที่โล่งแล้ว มาตรการต่างๆเนี่ย ก็อย่างที่หัวหน้าบอกก็คืออย่างไงซะเราก็ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยอย่างตลอดเวลาด้วยนะครับแล้วก็ชมได้สถานที่ต่างๆเนี่ยแต่ก็ลดการใกล้ชิดการสัมผัสต่างๆนะครับแต่ก็คือมาตรการอาจจะน้อยกว่าในที่ที่เป็นแอร์ในที่ปิดสักนิดนึงเพราะว่าอันนี้เป็นที่โล่งแล้วนะครับ
ตลอดเวลาครับผมครับ ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ ในที่ปิดใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าเอา
ซึ่งแน่นอนเราผ่านการคัดกรองเข้ามาแล้วพอสมควรนะครับแต่ว่าผมจะให้ตั้งข้อสังเกตอย่างหนึ่งว่าแม้แต่เจ้าหน้าที่อุทยานที่ทำงานอยู่ที่นี่นะครับทุกคนก็จะใส่แมสตลอดเวลา
ครับ ครับ อืม
นะครับเพราะว่าเขาป้องกันทั้งตัวเขาเองและตัวนักท่องเที่ยวทุกคนร่วมมือร่วมใจกันต้านภัยโควิดครับ
ครับ ครับ อ่า นี่นะฮะ นี่คือมาตรการที่สำคัญเลยนะครับ นอกจากเราจะสังเกตแล้วว่าเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ที่มีความเป็นมาที่ยาวนานอีกสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตได้คือความสะอาดสะอ้านของบริเวณพื้นที่
ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราให้ความสำคัญมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับความสะอาดเนี่ยนะครับมาอันดับหนึ่งเลยในการบริหารจัดการอุทยานประวัติศาสตร์เพราะว่าตราบใดที่เราดูแลรักษาความสะอาดพื้นที่เป็นอย่างดีนะครับย่อมทำให้นักท่องเที่ยวหรือผู้ใช้บริการเกิดความประทับใจ
ครับ อืม ครับ
นะครับและตระหนักอย่างถึงความงามและคุณค่าของโบราณสถานในอุทยาน
ครับ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับนอกจากตัวโบราณสถานแล้วพื้นที่พื้นที่บริการอื่นๆเช่นห้องสุขา
ครับ
นะครับก็ต้องให้ความทำความสะอาดอย่างเต็มที่
อืม
มีการสเปรย์ลูกบิดก๊อกน้ำ สายฉีดชำระทุกหนึ่งชั่วโมงหรือทุกครั้งที่มีผู้เข้าใช้บริการ
ครับ ครับผม
นะครับเพราะความสะอาดเหล่านี้จะช่วยให้เราปลอดภัยจากเชื้อโรคทั้งหลายได้ครับ
โอ้โหแบบนี้สร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ อ่ะ นอกจากที่นี่แล้ว มีอีกหนึ่งสถานที่ที่หัวหน้าจะพาผมไปดูด้วยคือที่ไหนครับ
วัดพระศรีอิริยาบถครับ
ครับ เดี๋ยวเราติดตามไปดูกันต่อเลยครับ มาอีกหนึ่งโบราณสถานสำคัญนะครับ ในอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรหัวหน้าครับ ที่นี่เรียกว่าอะไรครับ
ที่นี่คือโบราณสถานที่มีชื่อว่าวัดพระศรีอิริยาบถครับ
ครับผม
เป็นหนึ่งใน A must to see ของอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร
อืม
ตอนนี้เนี่ยสำหรับเส้นทางการท่องเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรเนี่ยนะครับทางอุทยานเรากำหนด
ครับ
เก้าสิ่งต้องห้ามพลาดในอุทยานนะครับหรือ
ครับ
nine a must to see
อ่า
นะครับ nine the must to see in อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนะครับซึ่งวัดช้างรอบและวัดพระศรีอิริยาบถที่เราเที่ยวชมเนี่ยก็เป็นสองในเก้าแห่งนั้นนะครับ
อืม อ่าครับ
นะครับทีนี้เนี่ย ที่น่าสนใจก็คือ วัดพระศรีอิริยาบถเนี่ยมันมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับทั้งความสำคัญทางด้านโบราณคดี
ครับ
ความสำคัญทางด้านศิลปกรรม
ครับผม
เพราะว่าดังที่เห็นเนี่ยครับ
อืม
ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับ
ครับ
นี่คือสิ่งที่เรียกว่ามณฑปพระศรีอิริยาบถนะครับ
ครับ
ลักษณะสถาปัตยกรรมแบบนี้เนี่ยเป็นสถาปัตยกรรมที่แผนผังเป็นรูปกากบาทนะครับ
อ่า
จะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ทั้งสี่ด้านนั่งนอนยืนเดิน
อ๋อคือจริงๆคือ อืม
แต่ในปัจจุบันเนี่ยที่สมบูรณ์ที่สุดก็คือ
ที่เห็นชัดเจนเลยพระยืนอ๋อ
พระยืนองค์นี้นะครับ
จริงๆแล้วคือจะมีสี่ด้านเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นนั่งนอนยืนเดินนะครับแล้วก็พระพุทธรูปยืนองค์นี้เนี่ยมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าเป็นพระพุทธรูปศิลปะสุโขทัยนะครับสกุลช่างกำแพงเพชร
ครับผม ครับ อืม
รูปแบบทางศิลปกรรมเนี่ยบ่าใหญ่เอวเล็ก
ครับ
ใบหน้ารูปไข่ยิ้มอย่างมีเมตตาและโดยเฉพาะสกุลช่างกำแพงเพชรเนี่ยนะครับจะมีคางที่เสี้ยมและมีหน้าผากที่กว้างนะครับ
ครับผม ครับ อืม ครับ
นี่แหละครับที่เป็นเอกลักษณ์ของสกุลช่างกำแพงเพชรนะครับ
อืม
ศิลปะสุโขทัยเนี่ยนะครับ ผมขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้พระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยเป็นศิลปะสุโขทัยสกุลช่างกำแพงเพชร
ครับ
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรแห่งนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนจากยูเนสโกให้เป็นมรดกโลก
อืม
ร่วมกับอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยและศรีสัชนาลัยเมื่อปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครับ
ครับผม
เนื่องจากรูปแบบทางศิลปกรรมที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับที่ปรากฏในอุทยานประวัติศาสตร์ทั้งสามแห่งเนี่ยเป็นตัวแทนให้เห็นถึงอัจฉริยภาพในการสร้างสรรค์งานศิลปะของมนุษย์
อืม
นะครับในที่นี้เนี่ยก็หมายถึง รูปแบบศิลปะแบบสุโขทัยเช่นเจดีย์ทรงดอกบัวตูม
ครับ อืม
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งประติมากรรม พระพุทธรูปแบบสุโขทัย
ครับผม
นะครับส่วนอีกเงื่อนไขนึงก็คือทั้งสุโขทัยศรีสัชนาลัยและกำแพงเพชรเนี่ยล้วนแต่เป็นต้นแบบของวัฒนธรรมไทยที่เป็นต้นกำเนิดของ อยุธยาและรัตนโกสินทร์ในปัจจุบันครับ
โอ้โห นี่คือความสำคัญเลยนะฮะของ
ครับผม
อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร อยากจะให้คุณผู้ชมนะครับได้เข้ามาเที่ยวได้เข้ามาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ไปด้วยกันครับที่นี่เขามีมาตรการต่างๆเนี่ยที่พร้อมรองรับนักท่องเที่ยวในการท่องเที่ยวแบบ New Normal อย่างมากมายเลยครับหัวหน้าครับอยากให้เชิญชวนคุณผู้ชมหน่อยแล้วกันฮะว่าถ้าเกิดจะมาท่องเที่ยวที่เนี่ยเขาต้องติดต่อมาก่อนไหมหรือต้องเตรียมตัวอะไรอย่างไรบ้างครับ
ครับอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนะครับเป็นหน่วยงานในสังกัดของสำนักศิลปากรที่หกสุโขทัยกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมที่นี่เปิดทำการทุกวันครับท่านสามารถ walk in เข้ามาได้เลยไม่จำเป็นต้องจองคิวเข้ามาล่วงหน้าเพียงแต่ว่าเมื่อตอนที่เข้ามาเนี่ยนะครับทางเจ้าหน้าที่จะขอตรวจวัดอุณหภูมินะครับและที่สำคัญครับจะขอให้ท่านสแกนไทยชนะทุกครั้งที่เข้ามาในอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนะครับ
ครับผมก็ออกมาท่องเที่ยวกันครับออกมาท่องเที่ยวแบบ New Normal ออกมาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของประเทศไทยที่สำคัญกันนะครับโดยเฉพาะที่นี่เลยอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณหัวหน้าอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรเป็นอย่างมากเลยนะครับที่พาเป็นไกด์นะฮะพาเราเนี่ยท่องเที่ยวแล้วก็ดูมาตรการต่างๆที่เข้มงวดด้วยผมเชื่อเหลือเกินครับว่าคุณผู้ชมที่รับชมรายการอยู่เนี่ยจะมีความมั่นใจในการที่มาท่องเที่ยวที่นี่อย่างไรซะก็ปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับออกมาท่องเที่ยวกันนะครับวันนี้ขอบคุณหัวหน้าเป็นอย่างมากเลยครับ
สวัสดีครับ
และหมดเวลากันแล้วนะครับกับรายการเมืองไทยดีๆครับกลับมาพบกันใหม่ทางช่อง NBT ทู เอช ดี สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ